นี่จ้าบรรยากาศหลังเลิกงาน หลังเลิกงานเด้อจ้านี่ บรรยากาศ ป่าสวนสาธารณะที่เขาให้คนย่างเนาะจ้าออกกำลังกาย ตอนนี้กะ 4:30ยามแลงจ้า บัดนี้มีแนวสิมาอ้าง ย่างไปย่างมาพ้อเห็ดบัดนี้ ป่วนอยู่ในป่าพู้นเบิ่งสิพาไปเบิ่ง เห็ดเดะนี่ โอ้ยเบิ่งเด้อ โอ้ยของก็เกิด จั่งใดจั่งมาเกิดจั่งซี้นั่น เห็ดเผิ้งโอ้ยเบิ่งเจ้าไว้เบิ่ง นั่น เห็ดเผิ้งแหม ดอกหนึ่ง นี่ดอกที่สอง ดอกที่สองเด้อจ้ะนี่เบิ่ง ดอกแรกฉันก็พ้อไปแล้วเนาะ นี่เห็ดเผิ้ง นี่มันสิมีตัวทากไหมจ้ะ เบิ่งฉันสิจิ้นออกให้เบิ่ง เบิ่งเด้อนี่ นี่โอ้ยกินได้เด้อนี่เกิดใหม่ๆอยู่นี่เบิ่งกัน นี่โอ้ยใหม่ๆอยู่จ้ะนี่ มันอยากมีตัวทาก ไงมันออกจักหน่อยนี่ บัดนี้วิธีเขาเจ้าไปเฮ็ดกินเขาเจ้าก็ต้องเอาฝอยนี่แหมจ้ะ ฟองน้ำมันนี่แหม นี่โอ้ยใหม่ๆเลย เพี้ยนี่ฟองน้ำมันก็ต้องเอาออกเด้ เขาเจ้าก็สิเอาแต่ เนี่ยเป็นนวลๆมันนี่แหมจ้ะ นี่เอาเป็นนวลๆมันนี่ นี่เขาเจ้าสิเอาไป ต้มซะเกินแหมจ้ะ นี่โอ้ยใหม่ๆเลยนี่ นี่ฟองน้ำมันเนาะ นี่จ้ะนี่ฟองน้ำก็เอาทิ่ม โอ้ยหอม มันสิมีกลิ่น เป็นนั่นเอกลักษณ์ของ เห็ดเผิ้งเลยล่ะจ้ะ นี่ใหม่ๆเลยนี่ ฉันบ่เอาเด้ แต่ว่าฉัน เอาขึ้นมาอัดวิดีโอให้หมู่เจ้าเบิ่งซื่อๆ <laughs> นี่ล่ะจ้า เห็ดเผิ้งสวีเดน นี่ค่ะนี่ นี่งามบ่จ้ะนี่ อันนี้มันมีชื่อว่า อันซุปๆอีหยังนี่ล่ะ <laughs> เห็ดเผิ้งอยู่นี่มีสองสายพันธุ์แหมจ้ะ ซุปอีหยังสักอย่างนี่ล่ะแต่ว่าก็เห็ดเผิ้งนี่ล่ะจ้ะเบิ่งฉันสิแกะข้างในให้เบิ่งนั่น นี่ในกอมัน นั่น นี่จ้ะ เนื้อข้างใน เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดกินเขาเจ้าก็ไปต้มซะเกิน นี่จ้ะนี่ กินได้ บ่ตายเบี้ย เห็ดเผิ้งสวีเดน นี่ฉันบ่มีโอกาสได้เข้าป่าไปเก็บเห็ดปานใด ปีนี้กะพ้อข้างทางก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งจ้ะนี่ ดอกนี้ก็ได้ตำแจ่วได้ถ้วยหนึ่งอยู่เด้จ้ะนี่ คันลวกแล้วนี่ นี่ล่ะจ้า เห็ดเผิ้งสวีเดน นี่ เดี๋ยวคันพ้ออีกสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้า